สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงทำของ ทำปิ่นโตไม้ไผ่นั่นเอง ลูกค้า request มาอยากได้ปิ่นโตหนึ่งชั้นย้อมสีแดง มีคำเขียนโรงเรียนบ้านโคกพนมดี ตรงฐานจะเป็นลายสามมิติค่ะ เนี่ยเราเองเราคิดว่าสานเป็นแผ่นๆได้แต่ไม่ใช่ นั่งงงอยู่ตั้งนาน เราไม่รู้หรอกว่าลายเนี้ยมันชื่ออะไรแต่แม่เราบอกว่าเป็นลายดอกแก้ว ทุกคนว่าลายนี้ชื่ออะไรบอกเราทีนะ พอเปลี่ยนวิธีเป็นการสอดแทน ไม่ใช่สานเป็นแผ่น ที่จริงแม่ก็บอกตั้งแต่ทีแรกแต่เราไม่เชื่อค่ะ เลยมาลองรอบสองค่ะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นทรงแล้วนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากเห็นชื่อด้วย แล้วก็อยากเห็นของที่อยู่ข้างในด้วยนะคะ ก็เลยทำสองอย่างแบบมีรูกับปิดทึบไปเลย ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ใส่จุกจับขึ้นทรงอ่ะเราขึ้น แล้วก็ตัวสานเราก็ทำแต่เราไม่ได้ทำคือที่จับ เพราะเราทำเองค่ะ ถ้าใครสนใจสอบถามได้ที่เพจ sisanbambooboom นะคะ อยากให้สอนสานลายไหนคอมเมนต์มาได้บอกเราได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ